ไลฟ์สดของเราสามารถตัดเป็นคลิป reels ได้ด้วยค่ะ ตัดยังไงนะคะ ให้ทางด้านของคลิป reels เนี่ยมาเชื่อมต่อกับวิดีโอไลฟ์สดของเราได้ด้วย เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ กดดูคลิป reels ของเราแล้ว ทีนี้อยากจะดูไลฟ์สดเต็ม สามารถกดมุมซ้ายด้านล่างนะคะ รับชมวิดีโอเต็มของเราได้ด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้มีเทคนิคดีๆมาบอกนะคะ อันดับแรกเลยหลังจากที่เราจบการไลฟ์สดเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราโพสต์ลงไปนะคะ ระบบจะ pop up นะคะ ให้เรานะคะตัดคลิป reels ด้วยนะคะ อันนี้แนะนำเพื่อนๆอย่าเพิ่งตัด เพราะว่าการตัดคลิป reels แบบนั้นนะคะ มันไม่ได้เนื้อหาสาระอะไรนะคะ เพราะตอนต้นคลิปเราจะยังไม่ได้พูดเนื้อหาสาระอะไรสำคัญนะคะ ซึ่งแนะนำให้เพื่อนๆโพสต์ลงไปก่อน แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาตัดคลิป reels นะคะ ตรงทางด้านของตัวไลฟ์สดอีกทีนึง ซึ่งวันนี้แอมจะมีขั้นตอนมาให้ เพราะบอกได้เลยค่ะว่า ถ้าเกิดว่าเราตัดตอนช่วงนั้นนะคะ ถามใจตัวเองถ้าเป็นเราเราเป็นเพื่อนนะคะ เราดูในส่วนของไลฟ์สดย้อนหลังของเราแล้ว แล้วทีเนี้ยเพื่อนมาเห็นคลิป reels ของเราที่มันเป็นวิดีโอซ้ำนะคะ กับไลฟ์สดตอนต้นคลิป เป็นเราเราอยากดูไหม เป็นเพื่อนเพื่อนเขาก็ไม่อยากดูค่ะ ดังนั้นแนะนำให้ตัดช่วงที่มีใจความสำคัญ หรือที่เราคิดว่ามันเป็นช็อตเด็ดของเราแล้วนะคะ ตัดลงมาได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าวันไหนแอมจะไลฟ์สดนะคะแอมก็จะเตรียมเนื้อหานะคะ มาพูดก่อนนะคะ บางช่วงบางตอนแอมก็จะพูดเนื้อหานะคะ ที่แอมเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะแอมก็มาตัดคลิป reels นะคะ ตรงเนื้อหาที่แอมเตรียมไว้นั่นแหละค่ะ เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจนะคะ ให้เพื่อนๆที่ดูคลิป reels ของเราเนี่ยอยากจะรับชมวิดีโอเต็มนะคะ ที่เป็นไลฟ์สดของเราด้วยค่ะ ซึ่งเทคนิคแบบนี้แอมก็ใช้เป็นประจำนะคะ แล้ววันนี้ก็มีหน้าจอค่ะ ขั้นตอนการตัดคลิป reels ให้นะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าจอกันเลย วิธีการตัดไลฟ์สดให้เป็นคลิป reels นะคะ เข้าที่ไลฟ์สดของเราก่อนนะคะ แล้วแตะหน้าจอให้เต็มแบบนี้นะคะ แตะหน้าจออีกครั้งหนึ่งให้ขึ้นสัญลักษณ์เมนูแถบด้านล่างนะคะ อันนี้จะมีรูปตัดต่อกดเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเลื่อนได้ ถ้าเราจะเอาตรงไหนแล้วนะคะ เราก็กดให้วิดีโอเล่นค่ะ ถ้าเราอยากได้ช่วงไหนนะคะ เราก็สามารถเลื่อนดูได้หมดเลยค่ะ จนพอใจนะคะ ตัดได้ตั้งแต่ 5 วิจนถึง 90 วินะคะ เมื่อได้คลิปที่ต้องการแล้วนะคะ ให้กดถัดไปนะคะ ตรงมุมด้านขวามือด้านบนนะคะ จากนั้นจะมาเจอหน้านี้ ตรงหน้านี้นะคะ เพื่อนๆก็คิดแคปชั่นนะคะ แล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นกดเสร็จสิ้นนะคะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะเจอ 2 หัวข้อตรงนี้ให้เปิดเป็นสีน้ำเงินนะคะ เพื่อ reels ของเรากลับไปเชื่อมต่อกับวิดีโอไลฟ์สดนะคะ แล้วกดแชร์คลิป reels ได้เลยค่ะ